สวัสดีค่ะน้องๆ น้องๆเคยสังเกตท้องฟ้าในตอนกลางวันกันไหมคะ เมื่อเวลาเรามองท้องฟ้าในตอนกลางวัน เรามักจะมองเห็นอะไรบ้างนะ แน่นอนว่าต้องมีดวงอาทิตย์อยู่หนึ่งในนั้นใช่ไหมล่ะคะ แล้วเวลาเรามองท้องฟ้าในตอนกลางคืนล่ะ เราจะมองเห็นดวงอาทิตย์อีกไหม หรือเราจะมองเห็นอย่างอื่นเพิ่มเติมอีก และก็เชื่อว่าหนึ่งในนั้นที่น้องๆมองเห็นในตอนกลางคืน จะต้องมีพระจันทร์แน่ๆเลย ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ ก็จัดอยู่ในส่วนประกอบของระบบสุริยะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนดีกว่าว่าระบบสุริยะคืออะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไร ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านปีก่อน ได้เกิดการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่เราเรียกว่า Big Bang หรือทฤษฎี Big Bang เป็นการอธิบายว่าเอกภพขยายตัวออกทุกทิศทางพร้อมกับอุณหภูมิที่ค่อยๆลดลง เมื่อเวลาผ่านพ้นไปนานนับล้านปี กลุ่มอนุภาคเช่น อิเล็กตรอนและโปรตอน เริ่มรวมตัวกันเป็นกาแล็กซี ต่อมาฝุ่นภายในกาแล็กซีจึงรวมตัวกับแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียม เกิดเป็นดาวฤกษ์ซึ่งเปล่งแสงได้จากปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นภายใน หลังจากที่บิ๊กแบงทำงานไปแล้ว มันก็ถือกำเนิดระบบสุริยะจักรวาลขึ้นมา ต่อมาเกิดการระเบิดดวงดาวขนาดใหญ่ Supernova Explosion เป็นสาเหตุทำให้เกิดการรวมตัวเป็นกลุ่มก้อนของฝุ่นและก๊าซ เมื่ออุณหภูมิลดลง แรงโน้มถ่วงจะดึงดูดให้ฝุ่นและแก๊ส มีการอัดตัวกันแน่น เกิดความร้อนและปฏิกิริยานิวเคลียร์ ที่แกนของแก๊สไฮโดรเจน แล้วเปลี่ยนเป็นแก๊สฮีเลียม จนเกิดเป็นพลังงานมหาศาล ส่วนนี้กลายเป็นดวงอาทิตย์ ส่วนฝุ่นและก๊าซส่วนที่เหลือเมื่อเย็นตัวลง จะกลายเป็นดาวเคราะห์ที่หมุนอยู่รอบดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ทีนี้น้องๆก็ทราบแล้วว่าระบบสุริยะเกิดขึ้นได้อย่างไร ทีนี้เรามาดูกันซิว่าดาวเคราะห์ที่เป็นส่วนประกอบของระบบสุริยะนั้นมีอะไรบ้าง ตามพี่อลิสไปดูกันเลย ในระบบสุริยะของเรานั้นมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง ซึ่งดาวที่เรามองเห็นนั้นมีสองประเภท หนึ่ง คือดาวฤกษ์ เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง และ สอง ดาวเคราะห์ เป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนั่นเอง แล้วทำไมเราจึงมองเห็นดาวเคราะห์ล่ะ นั่นก็เพราะว่ามันสะท้อนแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทำนองเดียวกับกระจกเงา และดูเหมือนว่ามีลำแสงที่นิ่งไม่สั่นไหวนั่นเองค่ะน้องๆ ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิที่พื้นผิวมากถึง ห้าพันเจ็ดร้อย องศาเซลเซียส และมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากถึง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตร และยังห่างจากโลกของเรามากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร และมีขนาดใหญ่กว่าโลกมากถึง หนึ่งร้อยเก้า เท่า และดวงอาทิตย์มีอายุประมาณ สี่จุดหก พันล้านปีมาแล้วค่ะน้องๆ ในระบบสุริยะจะมีการแบ่งเขตบริวารรอบดวงอาทิตย์ดังนี้ค่ะ นักดาราศาสตร์แบ่งเขตพื้นที่ที่รอบดวงอาทิตย์ตามลักษณะการก่อตัวของการเป็นบริวารของดวงอาทิตย์ออกเป็นสี่เขตคือ หนึ่ง ดาวเคราะห์ชั้นใน สอง แถบดาวเคราะห์ สาม ดาวเคราะห์ชั้นนอก และ สี่ เขตดาวหาง ดาวเคราะห์ชั้นในได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวเหล่านี้มีพื้นผิวเป็นหินแข็ง จึงเรียกว่าดาวเคราะห์หิน นักดาราศาสตร์ประมาณว่าคงใช้เวลาไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ล้านปีจึงเกิดเป็นดาวเคราะห์ชั้นใน มวลสารที่อยู่ระหว่างแถบดาวอังคารและพฤหัสบดี คือดาวเคราะห์น้อย นักดาราศาสตร์คาดว่าคงมีการก่อตัวเช่นเดียวกับวัตถุที่ก่อกำเนิดเป็นดาวเคราะห์ชั้นใน เศษที่เหลือจากการพอกพูนเป็นดาวเคราะห์หิน ถูกแรงรบกวนของดาวพฤหัสบดี ซึ่งมีขนาดใหญ่และเกิดมาก่อนคือ เกิดพร้อมกับดวงอาทิตย์ ทำให้มวลสารของดาวเคราะห์น้อยจับตัวกันมีขนาดใหญ่ไม่ได้ จึงปรากฏเป็นมวลสารขนาดเล็กมากมายนั่นเองค่ะ ดาวเคราะห์ชั้นในได้แก่ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน และดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ มีองค์ประกอบหลักเป็นแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียมทั้งดวง จึงเรียกว่าดาวเคราะห์แก๊สหรือดาวเคราะห์ยักษ์นั่นเอง เศษที่เหลือจากดาวเคราะห์ยักษ์ คือดาวหางจำนวนมากที่อยู่รอบนอกของระบบสุริยะ น้องๆทราบกันไหมคะว่าที่มาของชื่อดาวแต่ละดวงนั้นส่วนมากมาจากเทพเจ้ากรีกโรมัน อย่างเช่น ดาวพุธมาจากเทพเมอร์คิวรี ซึ่งเป็นเทพผู้สื่อสาร ดาวศุกร์มาจากเทพวีนัส เป็นเทพแห่งความรัก ดาวอังคารมาจากเทพเจ้ามาร์สหรือเทพแห่งสงคราม ดาวพฤหัสบดีคือเทพจูปิเตอร์หรือเทพแห่งท้องฟ้า และดาวเสาร์คือเทพแซเทิร์นหรือเทพแห่งเกษตรกรรมนั่นเองค่ะ ดาวเคราะห์ทั้งแปดดวงในระบบสุริยะ เรียงลำดับจากใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดออกไปมีดังนี้ หนึ่ง ดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์หินที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดและมีขนาดเล็กที่สุดในระบบสุริยะ ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ แปดสิบแปด วันและหมุนรอบตัวเองเป็นเวลา ห้าสิบแปดจุดหกสี่ วัน ดาวพุธไม่มีดาวบริวารเนื่องจากดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ เราจะเรียกดาวพุธอีกอย่างหนึ่งว่าเตาไฟแช่แข็ง ดวงดาวที่ห่างออกมาจากดวงอาทิตย์ลำดับที่สองคือดาวศุกร์ เป็นดาวเคราะห์หินที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สอง ดาวศุกร์จะเป็นดาวที่ปรากฏแสงสว่างมากที่สุดในท้องฟ้า ถ้าปรากฏให้เห็นบนท้องฟ้าในตอนหัวค่ำเราจะเรียกว่าดาวประจำเมือง และถ้าปรากฏให้เห็นบนท้องฟ้าในตอนเช้ามืดเราจะเรียกว่าดาวประกายพลึก ดาวศุกร์ไม่มีบริวารและดาวศุกร์ได้ชื่อว่าเป็นดาวฝาแฝดกับโลก ใช้เวลาหมุนรอบตัวเอง สองร้อยสี่สิบสาม วัน และโคจรรอบดวงอาทิตย์รอบละ สองร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด วันค่ะ โลกเป็นดาวเคราะห์หินที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สาม เป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เท่าที่ทราบในปัจจุบันมีดาวบริวารหนึ่งดวงนั่นคือดวงจันทร์ ใช้เวลาหมุนรอบตัวเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และโคจรรอบดวงอาทิตย์ประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วัน เนื่องจากโลกเป็นดาวที่เราอาศัยอยู่ งั้นเรามาดูกันซิว่าโลกประกอบด้วยกี่ส่วน โลกของเราประกอบด้วยสามส่วนหลักๆ คือ แก่นโลก เป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุดของโลก มีความหนาประมาณ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร แบ่งเป็นแก่นโลกชั้นนอกและแก่นโลกชั้นใน สอง เนื้อโลก ชั้นเนื้อโลกมีความหนาประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นแร่ซิลิเกต แบ่งออกได้เป็นเนื้อโลกชั้นล่างและเนื้อโลกชั้นบน และยังแบ่งออกเป็นเนื้อโลกชั้นตอนบนและเนื้อโลกชั้นตอนล่างได้อีกด้วย สาม คือเปลือกโลก เป็นชั้นที่อยู่นอกสุด มีความหนาเฉลี่ย ยี่สิบสอง กิโลเมตร แบ่งออกเป็นเปลือกโลกมหาสมุทรและเปลือกโลกทวีปนั่นเองค่ะ น้องๆทราบไหมคะว่าส่วนใดของโลกที่เราอาศัยอยู่ในตอนนี้ ลองคิดกันดูนะคะ ใช่แล้วค่ะ บริเวณหรือส่วนประกอบของโลกที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้คือเปลือกโลกส่วนทวีปนั่นเองค่ะ ต่อมาคือดาวอังคาร เป็นดาวเคราะห์หินที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สี่ ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ประมาณ หกร้อยแปดสิบเจ็ด วัน และหมุนรอบตัวเองในเวลา ยี่สิบสี่จุดหกสองสาม ชั่วโมง มีดาวบริวารสองดวง เราเรียกดาวอังคารอีกอย่างหนึ่งว่า ดาวเคราะห์สีแดงหรือดาวเทพแห่งสงคราม ดาวพฤหัสบดี เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ มีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณ สิบเอ็ด เท่า อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับ ห้า หมุนรอบตัวเองเป็นเวลา เก้าจุดเก้าสองห้า ชั่วโมง เร็วกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นเวลาประมาณ สิบสอง ปี ดาวพฤหัสบดีเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดาวยักษ์ มีดาวบริวารประมาณ เจ็ดสิบเก้า ดวง ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่หก ดาวเสาร์มีวงแหวนขนาดใหญ่ซึ่งประกอบด้วยก้อนหินที่มีน้ำแข็งปะปนโคจรอยู่โดยรอบ ดาวเสาร์หมุนรอบตัวเองเป็นเวลา สิบจุดสี่สอง ชั่วโมง มีดาวบริวาร แปดสิบสอง ดวง เช่น ไททัน ไมมัส รีอา ทีทิส เป็นต้น และโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบเก้า ปี ดาวยูเรนัสหรือดาวมฤตยู เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่เจ็ด โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นเวลา แปดสิบสี่ ปี หมุนรอบตัวเองเป็นเวลา สิบเจ็ดจุดสองสี่ ชั่วโมง มีดาวบริวาร ยี่สิบเจ็ด ดวง และมีฉายาว่าเทพเจ้าแห่งความงาม สุดท้ายคือดาวเนปจูนหรือดาวเกต เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่แปด โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นเวลาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปี หมุนรอบตัวเองเป็นเวลา สิบหกจุดศูนย์หก ชั่วโมง มีดาวบริวารประมาณ สิบสี่ ดวง มีฉายาว่าเทพแห่งท้องทะเลโรมันหรือดาวสมุทร ทีนี้น้องๆลองดูแผ่นกราฟฉายาของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะกันนะคะ เราลองมาสรุปฉายาดาวเคราะห์ในระบบสุริยะกัน ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับโลก ดาวเคราะห์ดวงใดมีฉายาว่าเตาไฟแช่แข็ง ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับดวงอาทิตย์